นมัสการครับผม
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอาครับ เอฟ ซี เพิ่นอ่า
อ่าสาธุสาธุสาธุ
อ่ามาแนวมาถวายกับเป็นพวกของใช้พี่น้องยาพร้อมนะครับผมของใช้นะครับผมสาธุน้ำเด้อนะครับเนาะผู้ที่เพิ่นฝากมาจากกรุงเทพพุ่นนะครับผม
อ่า สาธุบุญ เอามานละ อืมมานบาน
มาแล้วเนาะหลวงพี่
มานปีใหม่รับปีใหม่แล้ว
ปีใหม่รับปีใหม่
ค่ะ
แม่น
งวดที่แล้วนี่บ่เข่าดิเนาะ
บ่เข้างวดที่แล้ว
บ่เข่าคือบ่เข่าได้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าก่อนปีใหม่นี่หลวงพี่ว่าหมานแล้วบ่
อืม มานแล้วบานนี่
หมานแล้ว
อืม
เขียนมาให้แล้ว
เอาไป แม่นวงให้พร้อม
ครับ ว่องให้พร้อม
เด็ดๆให้เลยงวด
โอ้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะคัดให้ใหม่เด้อครับ
ครับโอ้ยก็คัดเอาเลยแหละเนาะ
หลวงพี่ หลวงพี่ก็ใส่ปากกาอาจจะตัวน้อยตัวบางเนี่ย
อืม อืมสะใจให้มัน
บ่เห็น
ครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะ
งวดนี้ได้หน่อยตัวก็เก่า
น้อยโต
ครับผม
ที่เริ่มให้น้อยโตแล้ว
อืม ใส่ให้ต่อให้หน่อยตัว
อืม
ครับ
มันมีอยู่แต่ว่ามันเห็นว่ายังบ่มีไผให้ไผเบิ่งแน่นี่
ครับ
ยังบ่มีไผให้ไผเบิ่งเลยสูตร
ค่ะ
สูตรนี้ให้ไปเบิง
อืม
ครับแต่ว่าเดินดีป่ะสูตรนี้หลวงพี่
เดินดีเดี๋ยวจะให้เบิ่งพร้อม
ครับผม
อันนี้สูตรสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าบ่เข้านี่คือบ่จักแนวแล้วบัด
สูตรสุดท้ายแล้ว ถ้าบ่เขาก็คือปิดตำรา
หยุด ปิดตำราเลย
<laughs> ครับเน้นมาถวายอืม
อืม
หลวงพี่ว่าสูตรนี้ครับว่าเขากับปิดตำราเลยแหละครับผม
อยู่เล่นใดเนาะ
โอ้แต่ว่าเห็นเลขแล้วหลวงพี่ก็ตรงกับเลขดังอยู่ดิหลวงพี่ มีหลักร้อยความเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะเห็นชัดบ่มันเห็นบ่ชัดหรอกครับหลวงพี่เพิ่นใส่ปากกาเขียนแล้วก็
เทิงเป็นปากกาแดงมันบ่ชัด
อ่าถ้าเป็นปากกาแดงมันบ่ชัดพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ไหมรอฟังน้ำ
ค่ะ
ยังบ่ให้ไผเบิ่งจักเทื่อนี่เพราะว่ามันหลาย
หลวงพี่ ท่านไหนไปเบิ่งเลย
เนี่ย
ครับผม
ให้เบิ่งเต็มสูตร
เต็มสูตร อืม
บนเต็มสูตร
บนเต็มสูตร
อันนี้ล่างเต็มสูตร
อันนี้ครับ อันนี้บน
ล่างเต็มสูตร
ล่างเต็มสูตร
อ่า
ได้ครับ
อันนี้บน
อันนี้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วแปดห้าอ่าท่านผู้ชม
มันเข้ามาตั้งแต่เก้าหนึ่งสี่เอลสี่หนึ่งสี่
อ่า สูตรนี้ครับตั้งแต่เก้าหนึ่ง
ยังบ่ได้ แม่น
ครับ
กำลังเดินสอง
อ่า ครับ
เดินนี่เมื่อกี้นี่บ่ได้ให้เบิ่ง
อันนี้สูตรล่าง
แม่น
เอานี่เด้อันนี้ห้องงวดได้นี่
สูตรล่าง
สูตรล่าง
สูตรสูตรคู่มือนี่
อ๋อ
หลักสิบมันมีหกกับสี่
หลักสิบมีหก หกกับสี่
แม่น
เอาแต่ว่าเห็นชุดที่หลวงพี่เขียนบ่เป็นสูตรนี้เด้
คัดนินเนี่ย
ชุดนั้นแต่สูตรนี้ก็จะได้แค่สี่หกสี่แปดหกแปดหกหกคือสูตรนี้
แม่น
สูตรบน
อันนี้สูตรบนมา
สูตรบน
แม่น
งวดที่แล้วได้
มันหลายตัวพวกบ่จักแนวเลือกให้
อ่า งวดที่แล้วได้เจ็ดหา
แม่น
มาหาเจ็ดออกหาเจ็ด
อืม อืมออกตัวออกตัวกลับ
นี่ครับงวดที่แล้ว เอางวดเก้าเจ็ดกับมาตัวนี้ครับผมเก้าศูนย์กับมา
มาแต่มันหลายตัวโพดแม่น
อืม
ตอนตั้งแต่งวดเก้าศูนย์ตั้งแต่งวดห้าหนึ่งนี่แหละ
อืม
เริ่มเริ่มเข้ามาเรื่อย
ครับผม
แต่ยังบ่ได้ให้นะมันหลายตัวมันบ่จักแนวเลือกให้
อืม
ชุดเต็ม
สูตรนี้
สูตรเต็ม
ค่ะ
งวดที่แล้วเข้าเจ็ดห้าอืม
มันหลายตัว
งวดนี้สูตรนี่บอกครับ สูตรเต็ม
แม่นมันมีหลักสิบกับหลักหน่วยพร้อมนะ
หลักสิบห้าแปดหนึ่งหลักหน่วยสองห้าแปดนะครับห้าสองห้าห้า
ว่าเต็มสูตรแล้วนี่สุดท้ายแล้ว
ห้าแปด นะครับแปดสองแปดห้าแปดแปด หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งแปดนี่บ่ครับสูตรนี่
แม่น
เอ้าแต่ว่าสูตรที่หลวงพี่ให้ก็คือคือคนละตัวบัดนี่
ผู้เจ้ามักสุดเน้นแล้วตัว
ชุดเน้น
เน้นแล้ว
เอา
ทีแรกว่าสิให้สุดสุดนี่แหละ
เอา
มันเน้น
มันคือบ่ตรงกัน
มา นะ
มันบ่ตรงมันในชุดนี้เลยเด้ชุดที่ หลวงพี่ให้
มันสิมาตัวนี้ละนี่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 
บนล่าง
อืม
ซ้ำมันก็เป็นเก้าเจ็ดตัวเก้าล่างนะ
อืม อืม
คัดนิ่นให้แล้วอันนี้
เอาสูตร
คำที่เอานะนี่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี
อืม
พอ
เอาผู้ใดมักสูตรนี่
อืม พอมีลักหนึ่งลักอย่างลักสิบมันสิอยู่นั่นนี่หมด
ครับ อ
พอืแปดห้าก็ตัดออกเอา
ม ผู้ใดมักสูตรนี่นะครับแปดหาว่าออกแล้วก็ตัดไป
เพราะว่ามันตรงตัวนี้
สูตรนี้จะมีอยู่เก้าตัว
แปดห้าห้าแปด
เก้าตัว
ครับ
ค่ะ เก้าชุด
อืม
อืม
เอาแต่ว่าบอลลงสูตรนี่
บ่ลงบ่พาลงก็ได้สิเบิ่งซะก่อนก็ได้เพราะว่ามันเข้ามา
ครับ
<laughs> ก็ได้ว่านี่ผมเมื่อกี้นี่ผมก็ยังบ่เอานะนี่นะ
อ่ะ เพราะว่าเห็นเห็นหลวงพี่ให้ให้ลงไอ้ชุดนี้ไหมครับนี่ครับผมนี่
แม่นสูตรนี้มันน้อยแล้วนะ
สูตรนี้สูตรหน่อยเอาสูตรนี้ไปเลย
แม่น สูตรนับไปเลยมันน้อย
อืมเอาท่านผู้ชมสูตรนี้
เพื่อสิมาคัดเน้นตัวนี้อีกนะ
นี่ไหมครับ
ทำท้าย
อันนั้นหลวงพี่เพิ่นให้เบิ่งอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้คือวิ่งสาม สามแปดกับสามหาเท่านั้น
แม่น
หลักร้อยห้ากับหก
แม่น
ครับ
เอาเน้นๆให้ลดมัน
อืม
อืม
ล่างวิ่งเจ็ด นี่ไหมครับล่างคือบ่ตรงกับตัวนั้นเจ็ดแปดเจ็ดสอง
ฮะ ฮะ
บ่ตรงกันเด้
ตอนนั้นเพิ่นเป็นหก เน้นหลักหก
ตัวนั้นสี่กับหก
ค่ะ
อืม เอา
แล้วแต่สิเลือกเอาตัว
หลวงพี่มักสุดไหน
อืม
สุดเน้นแน่หรือจะสุดพุ่น
มันมันหลายรีบที่สิเลือกเอาได้อยู่บ่ล่ะหากเขาทางเก่านะคำมันมาพร้อมเก่าอีกเด้เพราะว่าผม
อ่าเป็นบนนะครับเนาะ อ่า
แต่ว่า
ก็เฮ็ดไว้เบิ่งตั้งแต่พุ่นล่ะ
อืม
ก็บ่หลายชุดเดะค่ะ เก้าชุดหนึ่ง
อ่า
ตอนมาเข้าสามตูนะก็
อืม
นี่แหละนี่ที่ให้
ครับ
ค่ะ
ไปสามตู
อืม
ตั้งแต่เริ่มสามตูนะ
เอาก็จะคิดเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้สูตรนี้ครับสูตรเน้นนะสูตรตัดเนาะหลวงพี่เนาะ
คือสิหลายแท้นะ
อ่า
เพราะเป็นไปได้คือกันได้นี่ห้าสองนี่
หลวงพี่ย้านมันหลาย
ครับผม
มาสูตรนี้ยันมาห้าสอง
อืม เอาชุด
ห้าห้าแค่นั้น
สูตรนี้สูตรนี้ที่เดินดี
ลืมดี
อ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนสูตรนี้แล้วก็สูตรคัดเน้นให้นำ ให้เพิ่นไปเบิ้งนำหลวงพี่ทั้งสองสูตรนะครับผมหาผู้ใดมักสูตรใดท่านผู้ชม
ก็มั่นใจอยู่สูตรนี้พี่แล้ว
เพราะว่าสูตรนี้
สูตรนี้เพราะยังบ่ได้ให้ไผเบิ่งสักคนเลย
หลวงพี่ว่าเดินดี
อยู่บ้านก็บ่ทันได้ให้ไผเบิ่ง มันหลาย
นะครับผม อันนี้บ่าวเฒ่าจะเขียนให้สองสูตรได้อพี่น้องเด้ออันนี้คือสูตรเต็มเขียนให้เบิ้งแต่ว่าหลวงพี่ไปเน้นสูตรคัดเน้น นะครับ หลักสิบ นะครับ ห้าแปดหนึ่ง หลักหน่วย นะครับผม สองห้าแปดนะครับ ก็จะมี ห้าห้าสองห้าห้าห้าแปด นะครับแปดสอง แปดห้าแปดแปด นะครับ
บ่แน่ได้หารมาตัวเก่าเนาะ
อืม
สิ้นปีแล้วก็เป็น
ค่ะ
นะครับ
ไปได้ตัว
แล้วก็ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปดอันนี้คือที่ชุดเต็ม นะครับอันนี้คือเป็น ชุด ชุดเต็มและชุดล่าง นะครับล่าง นะครับ อันนี้บน นะล่าง นะครับ หลักสิบ หลักสิบหกกับสี่ หลักหน่วย
ก็เฮ็ดได้สองงวดนี่แหละบางทีมันเข้า
กับ แปดกับหกนะครับหลวงพี่จับ หกแปด นะครับ หกหก สี่แปด สี่หกเอาท่านผู้ชม นี่คือสูตรนี้นะครับ ถ้าใครชอบสูตรนี้ นะครับผมอันนี้สิบอันนี้หน่วย
ถ้ามันเข้าก็สิให้เป็นล่างบนนี่คือเก่านั่นแหละสูตร
ครับอันนี้สิบอันหน่วย หาแปดนี่หา
ค่ะ
หน่วยหน่วยสิบเลย
แปดนี่ หาแปดนี่ตัดบ่ครับ
ตัดเลย
หาแปดแปดหานี่ตัดได้ครับชุดบน
สิตัดเลย อ่าตัดมันเหลือหน่อยแล้วแต่ไปสิ
อืม อ่า อ่านี่ครับ
เป็นชุดตรง ๆ เลยแม่นบ่ค่ะ?
อันนี้ที่เป็นชุดล่าง
สุดตรงเลยได้นี่เมื่อกี้นี่แหละมันออกมา
อืม
ห้าเจ็ดนะ
เอออันนี้ล่าง
เฮ็ดได้เจ็ดห้า
อืม
แต่มันออกมาห้าเจ็ดมันเป็นตัวกลับ
เอา เดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ชุดเน้นได้พี่น้องมาเนี่ยชุดเน้น เอาเบ้าเท่าก็เลยบอกว่าหลวงพี่ลงให้เพิ่นเบิ่งน้ำนะครับ ชุดนี้ชุดนี้จะหลายคู่มันบ่หลวงพี่แต่ว่าบ่มีตัวเน้น
แม่น บ่มีตัวเน้น
คืออันนี้คือเต็มชุดเลย
แม่นบ่มีตัวเน้นให้ตัวแล้วแต่สิเลือกเอา
นะครับ หลักสิบบนห้าแปดหนึ่งหลักหน่วยบนสองห้าแปด ห้าสองห้าห้าห้าแปดแปดสองแปดห้าแปดแปดหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งแปด นะครับหาแปดแปดหาหลวงพี่เพิ่นว่าออกแล้วก็ตัดไป นะครับผมชุดล่างสิบล่างหกกับสี่ หน่วยล่างแปดกับหกครับหกแปดหกหกสี่แปดสี่หกเท่านั้น นะครับผมอันนี้ชุดเน้นชุดเน้นพิเศษได้พี่น้องขึ้นหน่อยตัวไม่หมดหลวงพี่
แม่น
ผู้ใดมักหน่อยตัวเอาสูตรนี้ แต่ว่าคันไอ้สูตรนี้เขามาแล้วแจ็คงวด
สูตรนี้ก็ สามงวดแล้วได้สูตรนี้ก็ดี
สูตรนี้สามงวดสูตรนี้นะครับผม
สูตรนี้ก็ตามเบิ่งนั่นแหละมันออกตั้งแต่ เก้าหนึ่ง
ตั้งแต่เก่าหนึ่ง
ตั้งแต่เก้าหนึ่ง
เอา
แต่ตอนมาเอาตอนนั้นบ่ได้เอาให้เบิ่งเลยเบิ่งซะก่อน
ครับชุดเน้นพิเศษได้พี่น้องเด้อผู้ใดมักหน่อยตัวชุดนี้บนวิ่งสาม นะครับสามแปดสามห้าหลักร้อยห้ากับหกนี่ผู้ใดหาอยากได้หลักหลักร้อยนี่ ครับหลักร้อยห้ากับหก นะครับ สามตัวสามตัวห้าสามแปด ห้าสามห้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ยันยันมันมาอันตัวอัน นี่นะนี่ตัวลักมันนี่เดียน
ตัวใดครับตรงนี้
นี่นะ ยันมันมาสามตัวบน ย่านมันขนาดเนี่ย
อ่าเอานะครับ
ห้าแปดหนึ่งนี่บ่คะ
ห้าแปดหนึ่งนี่งามสวยได้นี่
ชุดเน้นพิเศษสามแปดกับสามห้าเด้อ
ห้าหนึ่งแปดห้า
ค่ะ
พี่น้องเด้อล่างวิ่งเจ็ด
แปดหนึ่ง
เจ็ดแปดกับเจ็ดสอง นะครับอันนี้คือชุดเน้นพิเศษ
ทำชุดนี้ก็เป็นกันไว้
นะครับ อันนี้เป็นชุดอีกสูตรหนึ่ง
กันไว้แน่เลยนี่ พอบ่แน่ได้นี่ตัวนี้สวยอยู่ได้นี่
<laughs> หาแปดมันออกแล้วจะไม่บ่ครับผม
เว้นบ่แน่ได้สิ้นปีเลย
อ่า เอาผู้ใดมักล่างมักล่างชุดนี้ก็คือหกแปดหกหกสี่แปดสี่หกเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอ
เคยได้ จะแล้วแต่เอฟ ซีเลือกเอาตัว
ครับผมตราเน้นให้เน้นให้ชุดนี้เห็นบ่หลวงพี่
นี่ให้ชุดนี้
ครับผม อ่าสามแปดสามห้าล่างเจ็ดแปดเจ็ดสองเท่านั้น
อืมยันหมักตัวนี้ละ
มักเจ็ดแปด
แม่นนัก
<laughs> เอาครับกราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่นะครับผม เอาพอกัน
เอาให้มาเฮงๆเด้อบาดนี้
ครับ
ค่ะสาธุค่ะหลวงพี่
เอาสาธุหลวงพี่ว่าไหมครับผม
ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ตัว
ครับผมสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะ สาธุค่ะ